อยู่กันในแบบฝึกหัดทบทวนคณิตศาสตร์ป.3 หน้าที่ 11 นะคะ เป็นการคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลัก แต่เป็นวิธีการคูณโดยใช้ตารางค่ะ เรามาดูกันในข้อที่ 1 เลยค่ะ 32 คูณ 16 ค่ะ เวลาเราคูณนะคะ เราก็จะจับคู่การคูณทีละคู่นะคะ แล้วเราก็จะใส่ผลลัพธ์ลงไปในตารางนี้ค่ะ โดยในตารางนี้นะคะ จะเป็นตารางขนาด2คูณ2นะคะ ลักษณะตารางเป็น2คูณ2เราก็แบ่งช่องตามแนวทแยงด้วยนะคะ โดยใน 1 ช่องนี้นะคะ เวลาเราใส่ผลคูณค่ะ ช่องล่างจะใส่ผลคูณหลักหน่วย ช่องบนใส่ผลคูณหลักสิบ กรณีที่การคูณในข้อนั้นคูณแล้วเลขไม่ถึง 10 นะคะ ช่องบนให้เราใส่0ไว้ค่ะ ช่องล่างก็จะใส่เป็นผลลัพธ์ที่เป็นหลักหน่วยที่เราคูณได้นะคะ อย่างเช่นข้อนี้ค่ะ 32คูณ16 เริ่มจากนำ1ไปคูณกับ 2 ก่อนนะคะ 1คูณกับ 2 ได้ 2 เป็นเลขตัวเดียวใช่ไหมคะ ช่องบนใส่ 0 ช่องล่างใส่ 1 ค่ะ จากนั้นนำ1คูณกับ 3 ค่ะ 1คูณกับ 3 ได้ 3 ช่องบนใส่ 0 ช่องล่างใส่ 3 ค่ะ ต่อไปนำ2คูณกับ 6 ค่ะ 2คูณกับ 6 ได้ 12 ค่ะ ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 2 แบบนี้ค่ะ จากนั้นนำ6คูณ 3 ค่ะ 6คูณกับ 3 ได้ 18 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 8 ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราบวกตามแนวทแยงค่ะ แบบนี้ค่ะ 2 ซึ่งไม่มีตัวบวก ก็ดึงลงมาเลยค่ะ ต่อมา 2บวก1บวก8 2บวก1ได้ 3 3บวก8ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 ในช่องถัดไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำเลขมารวมกันเหมือนเดิมค่ะ 1บวก0ได้ 1 1บวก3ได้ 4 4บวก1ได้ 5 ช่องนี้บวกกันได้ 5 ค่ะ 0 ไม่มีตัวบวกดึงค่ะ ข้อนี้ตอบ 512 ค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 2 ค่ะ หลักการเดิมนะคะ ค่อยๆจับคู่คูณไปทีละ1คู่ค่ะ 45คูณ23 เริ่มจากนำ2คูณกับ 5 ก่อนค่ะ 2คูณ5ได้ 10 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 0 ค่ะ 2คูณ4ได้ 8 ช่องบนใส่ 0 ช่องล่างใส่ 8 ค่ะ ต่อไปจะเป็นเลข 3 แล้วนะคะ 3คูณกับ 5 ได้ 15 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 5 3คูณกับ 4 ได้ 12 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 2 จากนั้นให้บวกตามแนวทแยงค่ะ 5 ไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะ 0 บวก 1 บวก 2 ได้ 3 ค่ะ 1 บวก 8 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ในช่องถัดไปค่ะ 1 บวก 0 ได้ 1 ข้อนี้ตอบ 1,035 ค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 3 เลยค่ะ 52 คูณ 31 ค่ะ คูณทีละคู่เช่นเดิมค่ะ จับ 3 คูณ 2 ก่อนค่ะ 3 คูณ 2 ได้ 6 ช่องบนใส่ 0 ช่องล่างใส่ 6 ค่ะ ต่อไปนำ 3 ไปคูณกับ 5 ค่ะ 3 คูณ 5 ได้ 15 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 5 ค่ะ ต่อไปนำ 1 ไปคูณกับ 2 ค่ะ 1 คูณ 2 ได้ 2 ช่องบนใส่ 0 ช่องล่างใส่ 2 ค่ะ ต่อไปนำ 1 ไปคูณกับ 5 ค่ะ 1 คูณ 5 ได้ 5 ช่องบนใส่ 0 ช่องล่างใส่ 5 ค่ะ จากนั้นบวกตามแนวทแยงค่ะ 2 ไม่มีตัวบวกดึงลงมา 6 บวก 0 บวก 5 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 ในช่องถัดไปค่ะ 1 บวก 0 บวก 5 บวก 0 ได้ 6 ค่ะ 1 ไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะ ตอบ 1,612 ค่ะ ต่อไปในข้อที่ 4 ค่ะ 68 คูณกับ 45 ค่ะ เริ่มจากนำ 8 ไปคูณกับ 4 ก่อนนะคะ 4 คูณ 8 ได้ 32 ช่องบนใส่ 3 ช่องล่างใส่ 2 ค่ะ 4 คูณ 6 ได้ 24 ช่องบนใส่ 2 ช่องล่างใส่ 4 ค่ะ ต่อไปนำ 5 ไปคูณกับ 8 ค่ะ 5 คูณ 8 ได้ 40 ค่ะ ช่องบนใส่ 4 ช่องล่างใส่ 0 ค่ะ ต่อไปนำ 5 คูณกับ 6 ค่ะ 5 คูณ 6 ได้ 30 ค่ะ ช่องบนใส่ 3 ช่องล่างใส่ 0 ค่ะ จากนั้นให้เราบวกตามแนวทแยงเหมือนเดิมค่ะ 0 ไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะ 2 บวก 4 บวก 0 ได้ 6 ค่ะ 3 บวก 4 บวก 3 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 3 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ 2 บวกทด 1 ได้ 3 ตอบ 3,060 ค่ะ ต่อไปไปดูกันในข้อที่ 5 ค่ะ 72 คูณกับ 15 เริ่มจากนำ 1 คูณ 2 ก่อนค่ะ 1 คูณ 2 ได้ 2 ช่องบนใส่ 0 ช่องล่างใส่ 2 ค่ะ นำ 1 ไปคูณกับ 7 ค่ะ 1 คูณ 7 ได้ 7 ช่องบนใส่ 0 ช่องล่างใส่ 7 ค่ะ ต่อมาเป็นเลข 5 ค่ะ นำ 5 ไปคูณกับ 2 ค่ะ 5 คูณ 2 ได้ 10 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 0 ค่ะ ต่อไปนำ 5 ไปคูณกับ 7 ค่ะ 5 คูณ 7 ได้ 35 ช่องบนใส่ 3 ช่องล่างใส่ 5 ค่ะ จากนั้นบวกกันตามแนวทแยงค่ะ 0 ไม่มีตัวบวกได้ 0 ค่ะ 2 บวก 1 บวก 5 ได้ 8 ค่ะ 0 บวก 7 บวก 3 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ในช่องถัดไปค่ะ 0 บวก 1 ได้ 1 ตอบ 1,080 ค่ะ ต่อไปไปดูกันต่อในข้อที่ 6 เลยค่ะ 66 คูณ 22 ค่ะ เริ่มจากนำ2คูณ 6 นะคะ 2 6 12 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 2 ค่ะ ต่อไปนำ2คูณ 6 ในหลัก 10 ค่ะ ได้ 12 เช่นกันค่ะ ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 2 ค่ะ ต่อไป 2 ที่เป็นตัวคูณในหลักหน่วยนะคะ 2คูณ 6 ได้ 12 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 2 ค่ะ 2คูณ 6 เหมือนเดิมค่ะ 2คูณ 6 ได้ 12 ช่องบนใส่ 1 ช่องล่างใส่ 2 ค่ะ จากนั้นบวกตามแนวทแยงค่ะ 2 ไม่มีตัวบวก ดึงลงมา 2บวก1บวก2ได้ 5 1บวก2บวก1ได้ 4 1 ไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะ ตอบ 1,452 ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะในการคูณโดยใช้ตารางค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ